ผู้หญิงแค่ไม่พร้อมที่จะขึ้นรถและดูเถิดชายแปลกหน้าก็เข้ามาใกล้ทางหลังอย่างรวดเร็ววินาทีต่อมาจู่ๆก็ลงมือถุงพลาสติกรัดผู้หญิงอย่างแรงเมื่อเห็นเธอล้มลงกับพื้นดิ้นรนอย่างหนักตะโกนให้คนช่วยไม่เคยคิดผู้คนที่เดินผ่านไปมาฝั่งตรงข้ามกำลังสวมหูฟังอยู่ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงแม้แต่นิดเดียววินาทีต่อมาผู้ชายก็ปิดปากเธอด้วยเทปกาวตายทันทีมัดมือและเท้าของเธอทั้งหมดผู้ชายมองไปรอบๆระบุไม่มีใครอยู่สี่คนแล้วทันใดนั้นก็ยกผู้หญิงขึ้นมาพร้อมกับกำมือยัดใส่ท้ายรถสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือผู้ชายขับรถผ่านไปกับรถตำรวจทันทีที่มาถึงสี่แยกเผอิญวินาทีต่อมามองหน้ากันตำรวจกลับไม่รู้ตัวทันทีหลังจากที่ผู้ชายขับรถไปที่วิลล่านอกเมืองลากผู้หญิงเข้าไปในห้องลับทันที
I want you to listen very carefully. These are four foot thick concrete walls padded with sound absorbing products.
ผู้ชายขู่ไม่ให้เธอส่งเสียงจากนั้นก็ฉีกเทปกาวออกจากปากเธอวินาทีต่อมาผู้ชายก็ลุกขึ้นและหันหลังออกจากห้องแล้วหยิบปืนพกของตัวเองออกมาทันทีชำนาญการโหลเมื่อเขากลับมาอีกครั้งไม่ต้องพูดอะไรสักคำแค่เล่นอาวุธในมือซ้ำๆต่อหน้าเขาภายใต้ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ผู้หญิงก็เริ่มขอร้องทันทีบอกว่าให้เงินเขาได้
I don't want your money.
ปรากฏว่าฝ่ายชายไม่ยอมเรียกค่าไถ่เขาแค่ต้องการหาความจริงว่าภรรยาถูกฆาตกรรม
I want you to tell me your name.
My name is Kathy Nolan.
และดูเถิดผู้ชายไม่พอใจกับคำตอบนี้เมื่อเห็นเขาออกจากห้องจึงรีบรื้อค้นกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงแต่กลับไม่พบอะไรที่สามารถพิสูจน์ตัวตนของเธอได้เขาจึงทำได้เพียงวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ไปเตรียมอาหารกลางวันและในห้องลับในขณะนี้ผู้หญิงกลับเริ่มตอบโต้แค่เห็นเธอพลิกตัวหลังจากที่มัดมือไพล่หลังขยับจากด้านหลังไปตลอดทางจนถึงใต้ข้อมือขาและเมื่อฝ่ายชายเปิดประตูบ้านอีกครั้งเธอโจมตีอย่างรุนแรงด้วยการชกติดต่อกันสามครั้งทั้งคู่ล้มลงกับพื้นอย่างแรงวินาทีต่อมาผู้หญิงปีนขึ้นไปที่ทางออกด้วยความยากลำบากและดูเถิดชายคนนั้นยื่นมือออกไปมือหนึ่งจับขาของเธอไว้ โดยไม่ได้คิดถึงผู้หญิงแต่ลุกขึ้นยืนทันทีคว้าแจกันและทุบเขาเกือบทุบผู้ชายจนสลบทันทีหลังจากที่ผู้หญิงปีนขึ้นไปที่ห้องนั่งเล่นในทันทีทันใดนั้นก็ตัดพันธนาการที่เท้าของเขาออกรีบวิ่งไปที่ประตูทันทีวันวานไม่คาดคิดขณะนี้ประตูหน้าต่างทุกบานถูกล็อกจากด้านนอกแต่ในเวลานี้ผู้ชายตื่นขึ้นมาแต่แปลกเขาไม่ได้ไปจับผู้หญิงแทนที่จะนั่งลงอย่างช้าๆและเริ่มรับประทานอาหารขณะเตรียมไว้ให้ผู้หญิงด้วย
You tell me your name, and then we can really start talking.
ผู้หญิงก็ยังไม่ยอมให้เบาะแสเลยผู้ชายหมดความอดทนลากเธอกลับไปที่ห้องลับและล็อกตอนนี้ผู้ชายมองภาพที่คุ้นเคยของภรรยาและลูกๆของเขาในใจมีทั้งเศร้าและโกรธวินาทีต่อมาชายคนดังกล่าวรีบวิ่งกลับมาที่ห้องอีกครั้งพร้อมกับปืนบังคับให้ผู้หญิงชื่อโดยไม่คาดคิดก็ยังปฏิเสธ
Kathy was the name of your dead sister. Come on!
สี่ปีฝ่ายชายได้สืบสวนคดีการเสียชีวิตอย่างแปลกประหลาดของภรรยาเขาเก็บทุกรายละเอียดตอนที่ฆาตกรลงมือตรวจทุกอย่างให้ชัดเจนแต่ผู้หญิงคนนี้ยังคงโกหกไม่หยุดเมื่อเห็นว่าสติของผู้ชายกำลังจะพังทลายลงและคาดหวังว่าในเวลานี้รถตำรวจคันหนึ่งกลับมุ่งหน้าไปยังบ้านพัก